เอช ซี แอนด์ PR พวกเราคือโรงงานรับผลิตอาหารเสริมที่ดีที่สุดในประเทศ
HC and PR สร้างสรรค์ด้วยแนวทางธรรมชาติ บริการครบวงจร One Stop Service
วิจัยและพัฒนาสูตรให้มีความโดดเด่น โดยทีมงานเภสัชกร และนักวิทยาศาสตร์ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านอาหารเสริม
ลงทุนง่าย ใช้เงินน้อย อำนวยความสะดวก และตอบโจทย์ทุกความต้องการของคุณค่ะ
นอกจากนี้เรายังมีทีมงานคอยช่วยเหลือทางด้านการตลาด
ตลอดจนช่วยการโปรโมทสินค้า
ตลอด สามสิบ ปี เอช ซี แอนด์ PR เราให้บริการลูกค้าและองค์กรชั้นนำระดับประเทศค่ะ
ผ่านการรับรองการผลิตในทุกขั้นตอนด้วยมาตรฐานสากลระดับโลก จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี ฮาลาล และ ไอ เอส โอ มั่นใจว่าคุณจะได้รับสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณ
โรงงานผลิตอาหารเสริมแนวใหม่ สร้างสรรค์แบรนด์ใหม่ให้เป็นที่รู้จัก
ผลักดันแรงบันดาลใจในตัวคุณ กล้าคิดและกล้าทำในสิ่งที่แตกต่าง
ก้าวสู่ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ เป็นเจ้าของแบรนด์อาหารเสริมที่ประสบความสำเร็จ เปลี่ยนคำว่าเป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้